เห็นไหมครับมาจนได้ ถ้าขนาดนี้ก็ย้ำไปอีกหนึ่งทีเลยละกันยังไงคนอะไรวะเนี่ย ดวงมันจะดีขนาดนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักล่ารายนะครับและวันนี้นะครับเราอยู่ในเกมคุ้กกี้รันไข่มิรันโง่ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่อยากจะมาขิงมาพูดมาจามาท้ามารักนะครับอยากจะบอกเลยว่าตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดทุกด่านแล้วนะครับเหลือแต่ด่านนี้แหละนะครับผมที่ยังยากเกินกว่าใจต้องการนะครับผมด้วยคะแนน เก้าหมื่น นะครับ ซี พี เก้าหมื่น โอ้โหโคตรโหดเลยนะครับคือตัวบอสเนี่ยอยากจะลงให้ดูมากคือมันมันถึกนะครับผมเวลาจะหมดก่อนนะครับแล้วเราก็จะฆ่าไม่ตายนะครับผมโอ้โห ซึ่งตอนนี้นี่ครับสิ่งที่ผมขาดก็คือ damage ทีมผมก็ไม่ได้จะแตกอะไรมากมายแต่เราฆ่ามันไม่ทันครับผมคือ damage ทีมผมมันไม่พอนะครับวันนี้นี่ครับเราก็เลยนะครับจะมานะครับอัพเอสเปรสโซ่ของเราให้กลายเป็นห้าดาวบวก damage เข้าไปอีกนิดนะครับผมเติม damage เข้าไปอีกหน่อยดู epic สองอันผมอุตส่าห์ปั้นแวร์มานะครับเพื่อที่จะมาจบด่านนะครับแต่แม่งก็ยังไม่จบอ่ะคิดดูเอาเองแล้วกันคือแบบ damage ต้องรีดมาขนาดไหนว่าถึงจะจบด่านนี้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเปิดหาตัว damage กันครับทัพทีมผมก็เอามาเติมทีมแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูว่าถ้าจะเอาสปาร์คลิงมาแทนจะดีไหมถ้าจะเอา เอส ห้า ดาวจะ work ไหมนะครับซึ่งวันนี้ point ที่ผมเตรียมมานะครับทั้งหมดก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดกัน แปดเก้า roll มีหลายคนถามครับว่าพี่ครับพิมพ์ถามในแชทเยอะเลยว่าหนึ่ง roll มันกี่บาทนะครับเปิดครั้งละ สามพัน เพชรครับใช้ สามพัน เพชรเอา สามร้อยสี่สิบเก้าคูณสามมาดูนะครับผมน่าคิดว่ากี่บาทนะครับน้องๆนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับผมยังอยู่ใน rate เดิมนะครับเป็น rate ของพี่เผลอไปเลยแล้วกัน โอ้โหมาตัวเดียวแบบเหงาเหงา ยังไงแม่มดน้อยโดเรมีนั่นไง ขนาดมาตัวเดียวนะครับเนี่ยโอ้โหก็ยังจัดมาให้พี่กี่ตัวไม่รู้ดูไม่ทันขนาดคุกกี้มาตัวเดียวอ่ะก็ยังมาคือ ดวงมันเป็นแบบเทพเจ้าประทานนะครับดวงแบบราชาครับรออาราชออาชาครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยคนอะไรวะเนี่ย ดวงมันจะดีขนาดนี้นี่ครับผมโอ้โห กดไปเลยละกันเอสเปรสโซ่จัดไปให้พี่หน่อยเลยละกันกับท่าโรยเกลือ โยนเข้าไปใส่ไปในเตาเผาอบจนได้ที่แล้วมันก็คือ กินกาแฟหอมชึง นี่ไง มันม่วงมึงมาทำไมมึงมาเพื่อได้เหมือนไม่ได้เลยครับผมเป็นมันม่วงนะครับ ตัวนี้ครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับก็คือมันจะใช้ skill หมู่นะครับหมุนตัวเองเข้าไปแล้วก็แสดงความเป็นปัญญาอ่อนของมันนะครับผมคือมันใช้ได้น้อยนะครับไม่หลากหลายและไม่สุดนะครับก็เลยไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมาต่อมา โอ้เศษบีสรูท เศษนักสำรวจ ตัวต่อไปเบอร์รี่ และเป็นเศษของหมาป่า ยาวไปบิสรูท อีกหนึ่งโอ้เอสเปรสโซ่ รอนะเดี๋ยวป้าจะรับไป บอกเลยว่าเราจะได้ขึ้นห้าดาวอย่างแน่นอนโอ้โหมารัวๆคาดีสี่สิบเก้าอันครับสำหรับเอสเปรสโซ่ว้าวเศษ epic สามครับแล้วตัวละคร epic มาเลยหนึ่งตัวละครนะครับผมโอ้โหที่เผลอของเรานี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆโอเคเดี๋ยวนะครับผมเราไปเติมกันซะหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเติมอีกสักหนึ่งแพ็คให้หัวใจมันว้าวุ่นว้าเหว jingle bell เลยดีกว่าปะ เอาละครับผมครั้งนี้เปิดไปเลยละกัน confirm การันตี epic มาจากร้านค้า roll ที่สองคนแบบอย่างดีลุ้นเลยว่าหนึ่งหรือสองตัวโยนแป้งขึ้นมาโอ้โหเป็นตัวล่างซ้ายเขาบอกว่าตัวล่างซ้ายจะเป็นตัว rate เสมอครับอันในเรื่องจริงลองดูนะครับลองดูว่าจะจริงหรือเปล่าเอาระเบ้าหลอมของเรานะครับที่เป็นสีรุ้งมันรอเราอยู่กลิ่นอายหอมหวานของแป้งที่ทำมาอย่างดีพร้อมที่จะโรยกาแฟ เข้าด้วยกันแล้วเราก็จะมีเอสเปรสโซ่ห้าดาวตัวแรก ของไอดี เอาละหวานหอมโยนคุกกี้เข้าไปในเตาเผา อบจนได้ที่แล้วก็ออกมาเลยยินดีต้อนรับ โอเค มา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 ม่วงมันมันมันม่วงกูดีใจดีไหมเนี่ยกูได้ epic สองตัวเลยได้มันม่วงสองตัวเนี่ยกูต้องรู้สึกยังไงวะเนี่ย ปรับใจไม่ถูกเลยอะตอนนี้คือ งงละตอนนี้คืองงละกูต้องต้องดีใจหรือเสียใจวะเนี่ย ราชาของเราเนี่ยโอเคสองเศษตัวละครสำหรับเอ็กเพรสโซ่ยาวไปครับ อีกหนึ่งเศษ คุกกี้น้ำตาลหิมะ หัวหอมมาอีกหนึ่งครับผมคุกกี้ผู้กล้าและเศษ epic เป็นเอ็กเพรสโซ่ห้าสิบเจ็ดเศษโดยรวมในตอนนี้ย้ำด้วยเอ็กเพรสโซ่อีกสามเศษเป็นหกสิบเศษขาดอีกสี่สิบเศษ oh my god นะครับเอ็กเพรสโซ่ได้เก้านะครับได้ครึ่งตัวละครเต็มตัวละครก็คือจะยี่สิบอันนี้มาครึ่งตัวละคร อ่าโอ้โห ชวบ นี่ครับผมก็ถือว่าเยี่ยมเนี่ยเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดองมาเรายังมีเศษลุงอยู่อีกสิบสองครับผมจะเปิดในสาม สอง หนึ่ง อัญเชิญเอ็กเพรสโซมาอีกแล้ว ไม่เก้า เก้า ดีสองตัวโชว์เข้าไปโอ้โหหนึ่งตัวกลางบนนะครับอ่ะผมรู้แล้วกับทุกคลิปวิดีโอคลิปนี้ผมแปลกตรงไหนผมลืมเรียกชื่อครับผมลืมเลย มันม่วงก็เลยได้ถือโอกาสกำเนิดมันรัวๆรอบนี้ไม่เอามันม่วงสิ่งที่อยากได้คือ Sparkling เอ็กเบโซ ชาเอม แวมไพร์ สี่ตัวละคร โนมันม่วงไป กดแป้นเข้าไปจนแป้งขาดอะคิดดูเหลือแต่ตัวในเบ้า ดูดูตัวมันสีชมพูหวานหอมแล้วยังไงตัวแรกเลยหรือเปล่ายังยังมาแล้วคุกกี้รสหมักฝรั่ง สารภาพเลยเป็นคุกกี้ที่ผมชอบที่สุดรสหมักฝรั่งไอติมดิไอติมหมักฝรั่งต่อมาเป็นคุกกี้คูก้าครับและยาวไปเป็นคุกกี้นักกล้ามนินจาต่อด้วยอะโวคาโดและอันนี้แหละที่มันหอมเตะจมูกมันคือเอ็กซ์เพรสม่วงดึงดึงดึงเที่ยวเที่ยวเที่ยววันนี้อะไรวันนี้แปลกๆแล้วผมว่าเนี่ยราชามันม่วงเหรอวะเฮ้ยโอ้โห คือเข้าใจนะว่าไม่มีใครสามารถแย่ง rate epic อะระดับมือของผมไปได้มือของผมเนี่ยเป็นมีพลัง epic อยู่นะครับแต่กูงงงงว่ามันม่วงนี่มันยังไงเนี่ยแปลกๆแล้วกูว่าแปลกๆแล้วคุกกี้ผู้กล้าเอาฮาไหมเนี่ยคลิปเนี้ยเอาฮาหรือเปล่าถามแค่นี้ว่าเอาฮาหรือเปล่าเอาฮาหรือเปล่าน้องมันม่วงมารออยู่ละพี่ครับพี่ครับไม่ต้องกลัวน้องมันม่วงมารออยู่ละนะครับผมถ้าขนาดนี้ก็ย้ำไปอีกหนึ่งทีเลยละกันยังไง ไม่สามตัวละครลังเลมากตาจะแดงหรือเปล่าโอ้ my god ไอ้นักเวทนั้นมาไม่เคยเลยครับสามตัวละครถ้ามีนักเวทมาเมื่อไหร่นะเกลือตลอดนะครับเค็มปีจักรจี้ใจตลอดเลยอะเค็มมากอะคุกกี้แพนเค้กครับโอเค skip แบบรวดเร็วเลยนะครับมีคุกกี้แพนเค้กคุกกี้นางฟ้านะครับผมโอ้แล้วเศษอีกหลายตัวละครมีเศษ epic สามชิ้นนะครับผมโอ้ my god เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราเหลืออีกห้า roll นะครับผมผมมีตัวช่วยครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมมีสุดยอด special item เมื่อกี้พอปุ๊บมันเริ่มเกลือปั๊บผมรู้แล้วว่าผมต้องจัดการกับมันแล้วราชาก็คือราชาราชาต้องมีอุปกรณ์ครับผมไปดู เอาละครับผมและไอเทมวิเศษของผมในวันนี้ก็คือนะครับ Samsung Galaxy นะครับผม a สี่สิบสอง ห้า จี นะครับผมตัวนี้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดกาชาเกม Cookie Run ครั้งแรกในมือถือของผมเลยนะครับผมโอ้โห นี่ครับดูจากเป็นยังไง จากข้างหลังนะครับแล้วก็ข้างหน้าโอ้สวยมากเลยนะครับผมสวยมากๆเลยผมต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับตัวนี้นะครับสเปคแรงสุดคุ้มมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Snapdragon นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับหรือว่า แรม นะครับสูงถึงนะครับ แปด จี บี คุ้มค่าจริงๆนะครับคุ้มค่าตัวสุดๆนะครับผมและรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับทำให้เครื่องเนี่ยลื่นแบบไม่มีสะดุดเลยนะครับโอ้โห รู้อย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผม challenge เลยดีกว่านะครับเปิด สี่สิบสอง วิเลยให้มันได้เยอะที่สุดเลยเปิดไปเรื่อยๆเลย สี่สิบสอง วิว่าเราเปิดได้กี่ครั้งนะครับเผื่อ epic มันจะออกเปิดได้ครั้งน้อยแต่ epic เน้นๆก็มาเออเอาละครับอันดับแรกนะครับ สี่สิบสอง วิเดี๋ยวเราไปรัวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการเปิดกาชา สี่สิบสอง วิว่าเราจะได้กี่ครั้งผม สาม สอง หนึ่ง ไป ครั้งแรกครับตัวเดียว skip เป็นโอ้โหคุกกี้รุ่นที่สามต่อไปรัว สองมาหนึ่งตัว skip ไป โอ้โหเศษคุกกี้เอสเปรสโซ่ต่อไปรวบไปเลยรัวๆมาอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวใจคอไม่ดีเลยแบบนี้นะครับผมเป็นเศษ epic นะครับเป็นสาวเจ้าป่าต่อไปอีกสี่สิบสองวิเอ้ยมาให้เด็กมันกลัวหน่อยสิวะเศษ epic ครับเป็นรสนมนะครับต่อมาสามตัวไปดิน้องโอ้โหไอ้คุกกี้กล้าหาญนี่มันมาบ่อยเกินละเริ่มเก็บขี้หน้ามาแล้วนะครับผมมาอีกหนึ่งเศษครับต่อไปยาวๆกันไปเลยละกันหนึ่งตัว ยังไงจังหวะนี้โอเค คุกกี้นักกล้ามนะครับผมเรียบร้อยนะครับหลังจากการจับเวลาซัดยาวๆกันไปเลยละกันนะครับมีทั้งเศษ epic ปะปนกันมานะครับผม แต่ก็นะมันมันก็ไม่ถือว่าแบบเราจะลงจากตำแหน่งราชาได้นะครับผมบอกเลยว่าต้นคลิปวิดีโอผมจัดไปสามตัวแล้วนะครับแล้วผมก็ไม่เคยเปิดทีละตัวด้วยครั้งนี้ First in p e s Spiralo Spiration นะครับผมครั้งแรกในการเปิดมือถือผมบอกเลยว่าไม่ทำให้ผมผิดหวังแน่นอนเอาละครับเรามารู้จักกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ Samsung Galaxy นะครับผม a สี่สิบสอง ห้า จี นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าทำไมเหรอนะครับที่ตัวนี้มันลื่นมากๆนะครับเพราะว่านะครับมันมี เอ ไอ Game Booster นะครับอยู่ข้างๆตรงนี้เห็นไหมข้างล่างกดปั๊บจะเป็นโหมดขึ้นมาบอกเลยว่าเราเล่นได้อีกกี่นาทีอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไงคุณจะล็อกเครื่องไหมคุณจะอะไรไหมจะบันทึกหน้าจอตรงนี้มีให้หมดครบเสร็จนะครับผมผมบอกเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะอัดหน้าจอหรืออยากจะเป็นเกมเมอร์แบบผมก็จัดไปเลยละกันยังไงสองตัวละครเข้าไปในมิติวาร์ปมองเข้าไปจังหวะนี้ตาแดงคนแรงๆเลยพี่น้องเออ สดชื่นสดใสชื่นใจเลยกู นี่ครับอืมมาเปิดอันแรกได้เป็น คุกกี้เจ้าหญิงครับต่อไปเลยแล้วกันเศษชิ้นส่วนที่สองคุกกี้อัศวินนะครับผมมาอันนี้เป็นเศษ epic ครับได้ลดนมมาอีกแปดอืมลูสบีดบีสลูส อันที่สามบีสลูสมาเพิ่มอีกหนึ่ง แล้วสีฟ้ามาเป็นตัวละครแบบนี้โอ้โหคุกกี้นักแปรธาตุครับผมแปลกๆละเริ่มไม่กินละบีสรูทมาอีกหนึ่งบีสรูทมาบ่อยมากคุกกี้รสหัวหอมครับผม ต่อมาเป็นคุกกี้ cover นี่ครับผมเพลงอะไรดีพร้อมจะร้องแล้วอะโวคาโดครับผม oh my god นี่เลยนี่ครับผมก็เปิดกันแบบให้เห็นเปิดกันจะจะเปิดกันจริงๆนะโอ้โหเรียบร้อยแล้วโอเคครับผมเหลืออีกสามโลนะครับไปลุยกันต่อนะครับมันต้องมามันต้องมาเชื่อใจเชื่อใจกำไว้กำไว้คลิปวิดีโอนี้กำไว้ สามพัน ไลค์กำไว้เลย สามพัน ไลค์แน่นอนนะครับผมมาดูต่อกันเลยนะครับผมเอาละครับผมถ้าพูดถึงเรื่อง ห้าจี นะครับผมจะบอกเลยว่า Samsung Galaxy นะครับผม a42 ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่รองรับ ห้าจี ครับผมและเป็นราคาสุดคุ้มมากเริ่มต้นที่หมื่นต้นๆเลยและก็กดไปเลยละกันจังหวะที่กำลังคุยเฮ้ยสามตัวละครเนี่ยผมไม่ชอบพ่อมดข้างขวาเลยจากประสบการณ์แล้วพ่อมดไม่เคยทำให้เราจะเล่น โอ้โห กูว่าแล้วพี่น้อง skip ไปเลยละกัน ได้อะไรบ้างครับมาไล่ดูกันเลยนะครับอันแรกอู้คุกกี้หัวหอมนิวอันนี้ผมยังไม่เคยได้ครับ ต่อมาเป็น ชวบ dark choc แล้วพอเป็น dark choc ไม่มาเป็นตัวนะพอเป็น dark choc เนี่ยไม่ยอมมาเป็นตัวนะครับต่อมาคุกกี้หัวหอมครับ แล้วก็จัดไปเป็นคุกกี้เชอรี่ ยาวไปเป็นนางฟ้า ต่อไปครับผมมาเป็นตัวละครเลยโอ้คุกกี้สำรวจครับอันนี้ มาอีกหนึ่งนางฟ้าและสุดท้ายเป็นตัวละครเหมือนกันครับโอ้คุกกี้พ่อมดครับอืมยังครับผมติ้งต่างว่าเป็นสุดท้ายมั่วไปเรื่อยนะครับผมเอาละมาเสีย epic หนึ่งอันเท่านั้น dark choc ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้วอะ <laughs> ไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้นะแต่กูว่าแปลกๆแล้วอะเออแปลกๆแล้วจริงๆนะครับผมอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่าเราต้องแจกกันบ้างแล้วนะครับผมสำหรับแจกโปรโมชั่นดีๆนะครับผมอยากจะบอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นรับตรุษจีนแจกอั่งเปาจุใจเออเลยครับผมเป็นการนะครับรับสิทธิพิเศษสุดคุ้ม หกพัน บาทนะครับยกทัพกันมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Galaxy S Galaxy A Galaxy Note นะครับมากันหมดนะวันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับผมโอ้โหที่นะครับผม Samsung Experience Store แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือนะครับจะเข้าไปเลยที่ samsung ดอท คอม ก็ได้ก็ไปเลยละกันอย่ารีรออุ้ยทำบุญทำบาปไอตัวเวทนั้นมาอีกแล้วสามตัวแต่มีตัวเวทดวงมันไม่ค่อยมา ครับ เออ อดีดีครับดีดี ดีครับดีก็ดีครับดีดีดีครับสดชื่นสดชื่นสดใสหัวใจสีดวงนะครับผมเอาเรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับผมเป็นคุกกี้เจ้าหญิงนะครับตัวที่สองไหลมาแล้วโผล่มาเป็นตัวละครเหมือนกันคุกกี้พ่อมดครับผมเออรีบห้าดาวสักทีจะได้เอาเต็มไมเลท ต่อมาครับอะโวคาโดสามเฉดชิ้นส่วน นะครับยังไงมาเป็นตัวละครสำหรับคุกกี้หมักฝรั่งแลนะครับผมต่อมาเศษคุกกี้เอ็กซ์เพรสโซ่นะครับผมหินวิญญาณใบโคลเวอร์ครับผมต่อมาเป็นคุกกี้รสเบอร์รี่ แล้วก็บีสรูทครับ ยาวมาอีกหนึ่งตัวละครสาย rare นั่นก็คือเชอรี่ครับตัว stun ชั้นดีนั่นเองยี่สิบเศษเน้นๆคุกกี้นางฟ้าครับเรียบร้อยนี่ครับหมดกันแล้วนี่ครับสำหรับโรในครั้งนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกๆคนคงจะจุใจนะครับผมพี่เบอร์ไปอีกหนึ่งที เห็นไหมครับหมาจนได้ แดกแม่งเลยได้ไหมเนี่ย อืมมากี่เศษขอดูดิสองอันด้วยพี่น้อง ฮัลโหลใครนะฟังอยู่เหรอสองอันเลยเพื่อนนี่สองอันครับผมอืมน้ำลายไม่จะเต็มโทรศัพท์ไปหน่อยนะเออสองอันนะผมต้องบอกเลยว่าเศษน้ำลายเต็มโทรศัพท์ไปหมดแล้วตอนนี้เห็นน้ำลายที่เกาะอยู่ไหม บอกเลยจัดไปเลยแล้วกันกดไปแล้วตรงนี้กดเองแบบที่เผลอกูก็งง โยนขึ้นไป เอาเข้าไปในเตาหลอมหลอมจนละอุกินกาแฟมันแรงเอสเปรสโซ่ฉันเรียกนายกรี คุกกี้น้ำตาลหิมะ อืมสบายกูเลย ใส่ชิ้นส่วนเชอรี่ครับผม คลิปวิดีโอนี้จะมาสี่ตัวกันเหรอคุกกี้นักกล้าม ต่อไปเป็น ตัวละคร rare เหมือนกันครับนั่นคือนะครับรสแบล็คเบอร์รี่นะครับ เศษชิ้นส่วน epic ครับผมเป็นเอสเปรสโซ่นะครับหกสิบแปดเศษอัปเดตจากปัจจุบันนะครับบิสลูทและและและตัวละครไฮไลท์นั่นก็คือ นี่ไง หมาป่า เอ้ยหัวร้อนแมม ต่อมาครับผมเป็นนักแร่แปรธาตุนะครับผมเรียบร้อยแน่สอง epic เป็นหิมะกับหมาป่าอยากได้พอดีเลยทุย นี่ครับผมโอ้โหเรียบร้อยแถมสมบัติให้อีกห้าเศษจัดไป ลูกกวาดเออฟาร์มเงินยาวไปหางจระเข้ อีกหนึ่งนาฬิกาทรายและนาฬิกาทรายอีกหนึ่งครับผมแถมไปอีกหนึ่งเศษโบ๊ะเขาให้อันนี้หิวแล้วครับหิวแล้วครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็นี่เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองนะครับผมนี่เนี่ยสายเกมเมอร์อย่างเราเลยครับแล้วก็มี เอ ไอ Booster ให้กับเราด้วยง่ายเลยนะครับไม่ว่าจะอัดมือถือหรืออะไรนะครับผมก็แนะนำเป็น Samsung Galaxy นะครับ a สี่สอง ห้า จี ตัวนี้เลยนะครับโหมีเวอร์ชันมามากมายรับตรุษจีนด้วยในตอนนี้นะครับผมโอ้ก็ฝากไว้ในดวงใจด้วยแล้วกันเนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ห้า epic ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า epic ครับแต่ก็อาจจะไม่ตรงใจนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะครับอย่าลืมกดไลค์กับเรากดแชร์กับเราเช่นเคยยาวนิ้วโป้งไปอุดจมูกเดี๋ยวจะตายปิดตาเดี๋ยวจะมองไม่เห็นอุดรูหูเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียง samsung เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนอย่าลืมกดไลค์เราเช่นเคยคลิปนี้ขอสามไลค์เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ see you.